มันสำปะหลังปีนี้รู้สึกว่าเกษตรกรจะปลูกน้อยลง
ครับอาจารย์
คือราคามันไม่ได้ มันไม่ได้มันก็พูดยากเนาะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเราทำงานกับดินนี่ผมก็ว่ามันพูดยากอยู่นะ ได้ไหม
โอ้โหไม่ขยับเลย
ไม่ขยับ
ขึ้นไหวไหมเนี่ยเอิร์ธโอ้พี่น้องดู สองคนไม่ขึ้นนะครับ
หนึ่งสอง
ฮึบโอ้ฮึบ
อืม
เออนี่
อุ้ยตายแล้ว
ดูดิ
เกิดมาทางนี้ลูกหันมาทางอาจารย์อ่ะอืม
เออโอ้โหไม่ขยับเลยอาจารย์ฝั่งนี้ เออนานสวัสดีครับประยุทธ์พระจวดครับผมวันนี้จดอยู่ที่ศูนย์วิสาหกิจชุมชนดินน้ำลมไฟศาสตร์ลพบุรีครับพาพี่น้องมาชมแปลงมันสาธิตนะครับผมของศูนย์วิสาหกิจชุมชนนั่นก็คือพันธุ์ฟ้าประทานนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าการปลูกมันนะครับท่อนหนึ่งท่อนสองท่อนสามมันเป็นยังไงล่ะแตกต่างไงล่ะก็สิพาพี่น้องมาขุดหัวมันพร้อมนะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องไปรับความรู้นะครับ ในการส่งเสริมการเกษตรจากอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมครับผมอาจารย์
ก็ก็อย่างที่บอกละมันที่นี่มันเป็นอ่าเอามาให้พี่น้องได้เรียนรู้ตั้งแต่แรก
ครับ ครับ
ก็ผมปลูกตรงนี้อยู่สามท่อนนะ
ครับอาจารย์
หนึ่งสองสาม
ครับ
เดี๋ยวนะมีมีท่อนที่สี่บ้างช่วงปลายๆ
ครับ
เพราะว่าปลูกไว้เพื่อเป็นกระแสเป็นพันธุ์ด้วยเพราะว่าที่นี่ยังไม่ได้เอาฟ้าประทานเข้าเต็มรูปแบบ
ครับ ครับ
ก็ตอนนั้นเอามาปลูกไว้น่าจะประมาณประมาณไร่กว่าๆ
ครับ
ครับก็เลยเป็นการปลูกมันเป็นท่อนหนึ่งท่อนสองท่อนสามท่อนสี่ท่อนสี่เป็นช่วงปลายๆ
ครับ อ๋อ
เพื่อเป็นขยายพันธุ์เฉยๆท่อนที่หนึ่งก็อย่างที่บอกที่งดงัดเงานี้คือท่อนที่หนึ่งอันนี้ท่อนที่หนึ่ง
ครับ ครับ
อันนั้นท่อนที่หนึ่งอันนั้นท่อนที่หนึ่งอันนั้นท่อนที่หนึ่งอ่าท่อนที่สองมันก็จะแตกต่างกันไปท่อนที่สามก็แตกต่างกันไปน้ำหนักมันไม่เหมือนกันไอ้ยันเคยย้ำเสมอ
ครับ ครับอาจารย์
มันทุกท่อนน้ำหนักไม่เหมือนกันสักท่อน
ครับ
มันท่อนที่หนึ่งตอนนี้ท่อนท่อนที่หนึ่งที่อยู่ในแปลงนี้ตกยี่สิบกิโลหมด
ครับ อ๋อ
ท่อนที่สองก็เหลือประมาณสักสิบสี่สิบห้าท่อนที่สามก็เหลือประมาณสักเก้าหรือสิบหรือแปด
ครับผม
ท่อนที่สี่ก็เหลือประมาณห้าหกกิโลแค่นั้นแหละครับ
ครับ
เพราะแต่ละท่อนช่วงอายุมันไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่ต้นพันธุ์มันอาจจะสูงเหมือนกันอะไรใหญ่เหมือนกันก็จริงแต่ว่าน้ำหนักในในโครงสร้างมันจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
เพราะว่าอาจารย์ทำงานตรงนี้มาน่าจะเป็นเก้าปีสิบปีแล้ว
ครับ
ขุดมันแปลงไหนก็จะไม่เหมือนกันสักแปลงในในส่วนของของท่อนพันธุ์
ครับผม
เป็นลักษณะนี้อันนี้ก็ฝากเกษตรกรที่ยังปลูกมันสำปะหลังอยู่ก็เอาไปเป็นแนวทาง
อืม ครับผม
ครับวันนี้เราขุดมันไปแล้วเอามันไปมันไปท่อนหนึ่งหลายท่อนไม่ได้
ครับอาจารย์
เพราะจริงๆอยากจะให้เอาท่อนเอาท่อนหนึ่งต้นนี้ด้วยเอาท่อนหนึ่งต้นนั้น
<laughs> ท่อนสองเออ
น้องเขาไปแล้ว
ไม่ไหว
มันไม่ไหวเอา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 แค่ต้นเดียวพอ
ครับเด้อ ครับผม
ครับแต่ท่อนที่สองข้างยกไปมันก็ไม่เกินนี่แหละผมบอกคำเดียวว่ามันมันจะห่างกันอยู่ประมาณอ่าสมมติว่าในร้อยกิโลท่อนที่สองก็อยู่ประมาณหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าจะอยู่เลนนี้
ครับ ครับ ครับผม
ท่อนที่สามก็อยู่ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบโลถ้าเป็นถ้าเป็นเอาแบบเห็นชัดเจนเนาะ
ครับ ครับ
ท่อนที่สี่ก็เหลือประมาณยี่สิบยี่สิบโล
ครับ
ยิ่งพวกเราใช้ห้าถ้าอย่างยาวมันเราใช้ห้าถึงหกท่อนเนี่ยท่อนที่ห้ายังเหลือห้าหกโล
ครับ ครับผม
ตัวหนึ่งได้ร้อยโลตัวหนึ่งได้ห้าหกโลปลูกวันเดียวกันอายุเท่ากัน
ครับ ครับ
ให้พี่น้องเป็นแนวทางนี่ก็จะเอามันฟ้าประทานขึ้นโชว์สักหน่อยก็
อันนี้พันธุ์ฟ้าประทานเลยอาจารย์
ฟ้าประทานฟ้าประทาน
อาจารย์สมมติว่าอย่างอย่างน้องเขาตัดออกมาเนี่ยอาจารย์ถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปทำพันธุ์เนี่ยเราจะเอาประมาณไหนอาจารย์
อ่า ได้ได้ได้เลยครับได้เลยก็
ได้เลยใช่ไหมครับ
ถ้าถ้าจะเอาไปทำแบบเอาหัวเนาะ
ครับ
ก็ใช้มันท่อนแรกเหมือนเดิม
ท่อนแรกเหมือนเดิม
ถ้าขยายพันธุ์ก็ได้หลายท่อนอยู่อย่างนี้แต่แต่อย่างที่บอก
ครับโอ้อาจารย์ทำไมมันท่อนใหญ่จังอ่ะ
<laughs> อ่ะปล่อยไว้ก่อนลูกเอออ่ะ หาวิธีการที่ว่าจะเอาขึ้นได้ยังไง
ครับ คิดนักแล้วพี่น้องเสียวขึ้นยังไง อันนี้กี่กี่อายุมันเท่าไหร่เนี่ยอาจารย์
ครบครบสิบสองยังยังไม่ครบสิบสองเดือนดีเพราะว่ามันจะอยู่ประมาณที่ยี่สิบแปดเมษา
ครับ
ยี่สิบแปดเมษาจึงจะครบเดือนมัน อันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สิบเก้าสิบเก้าเมษาเนาะ
วันนี้ยี่สิบอาจารย์
เออยี่สิบเมษา
ยี่สิบเมษา
ครับ
ครับ
โยกที่ได้ไหม
โอ้โหไม่ขยับเลย
ไม่ขยับ
พาพี่น้องมาเบิง พันโอ้ย
ฟ้าประทาน
ฟ้าประทานนะครับ
คือปีนี้มันมันพันไหนมันก็ราคามันไม่ค่อยได้ใจ
ครับ
อย่างที่ผมบอกนั่นแหละว่าพอราคามันไม่ได้ใจปุ๊บก็มันสำปะหลังปีนี้รู้สึกว่าเกษตรกรจะปลูกน้อยลง
ครับอาจารย์
คือราคามันไม่ได้มันไม่ได้มันก็พูดยากเนาะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเราทำงานกับดินนี่ผมก็ว่ามันพูดยากอยู่นะ
ครับ แต่นี่คือเราจะมาให้พี่น้องได้ดูว่าถ้าเกิดว่าเราปลูก
ครับ
นะปลูกมันสำปะหลังอย่างถูกวิธีถูกต้องเนี่ย
ครับ
หรือว่าเข้าใจชีวิตของเขาเนาะอาจารย์
ครับครับ
มันจะทำให้รู้ว่า
ผลผลิตมันจะไปยังไง
ผลผลิตจะเป็นยังไง
ครับ
อันนี้มันยังไม่ถึงสิบสองเดือนนะพี่น้อง
ขาดไม่กี่วัน
ครับ
แต่ว่าสิบสองก็สิบสองแต่ว่าไม่ถึงก็ไม่ถึง
ครับ
เออเอาว่ากันไป
อาจจะขาดวันก็ได้เนาะอาจารย์
ขาดวันขาดวันเพราะผมปลูกวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าหรือยี่สิบแปดประมาณนี้แหละน่าน่าน่าจะอยู่เรียนนี้
นี่ครับพี่น้องแปลงอยู่ที่
เออประมาณนี้แหละเดือนเมษาไปปลายเดือนเออถูกแล้วแหละถูกแล้วเพราะว่ามันไล่ปลูกมาตั้งแต่นู่นไง
ครับ
ตอนนี้เขากำลังไล่เก็บไล่อะไรมาเรื่อยๆอยู่
แปลงนี้ตั้งอยู่ที่ศูนย์นะครับพี่น้อง
ศูนย์วิศูนย์อ่าศูนย์
ศูนย์วิสาหกิจชุมชนดินน้ำลมไฟสะอาดลพบุรีนะครับ
ศูนย์กับ ไฟสะอาดลพบุรี กับอยู่ข้างกองกองสารปรับปรุงดินเรานี่แหละครับ
ครับผมนี่ครับ
ครับ
พาพี่น้องมาดูว่า
แปลงนี้มันเป็น
ฟ้าประทานเป็นอย่างไร
มันเป็นแปลงศึกษาเนาะมันเป็นการเรียนรู้ด้วยกันว่าเราปลูกมันอย่างไรจะให้ได้ไร่ละสิบตันผมผมก็ไม่ได้บอกว่าอยากได้เยอะนะ
ครับอาจารย์ ครับ
ผมก็บอกว่าเอาแค่ไร่ละสิบตันก็พอ
โอ้โห ไม่ธรรมดานะอาจารย์ถ้าได้ละสิบตันเนี่ย
ก็แต่ทุกแปลงที่เรากู้ไปก็สิบตันหมดนะสิบสิบกว่าไม่ใช่สิบตัน
ครับ อย่างแปลงข้างหน้า ข้างหน้าแรกๆอาจารย์
อันนั้นมันสิบห้าสิบหก
สิบห้าสิบหกตัน
แปลงนั้นมันเป็นแปลงที่ท่านรองอธิบดีท่านอนุวัฒน์โพธินามขอเอ่ยชื่อท่านหน่อยเพราะว่า
ครับ
ท่านเป็นรองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน
ครับ
เสร็จแล้วท่านก็มาศึกษาเรียนรู้ด้วยกันเรื่องพอดอเพราะพอดอเป็นของหน่วยงานท่าน
ครับผม ครับ
ท่านก็ได้เข้ามาเยี่ยมชมสารปรับปรุงดินที่หมักด้วยพอดอแล้วก็มาปลูกมันร่วมกันตอนนั้นก็เข้ามาก็มีการปลูกมันเสร็จแล้วตอนที่เก็บผลผลิตแต่พอดีท่านติดภาระท่านก็เลยไม่ได้มา
ครับผม ครับ
กับแปลงนั้นมันเท่าไหร่ห้าไร่เนาะ ห้าไร่มันได้ตกไปมันไม่ถึงห้าไร่เพราะมันแบ่งโซนของปลูกต้นกล้วยด้วยแล้วฝั่งข้างหน้าด้วยมันน่าจะสี่ไร่นิดๆผมได้ไปเท่าไหร่เจ็ด
ครับ ครับอาจารย์
เอาตอนแรกเลยเนี่ยเอาไปตลาดเลยเนี่ยหกสิบเก้า
หกสิบเก้า
หกสิบเก้าตันเสร็จแล้วก็มาเก็บตอนหลังอีกมันก็น่าจะอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบหน่อยๆอ่าประมาณนี้
ครับ ครับ โอ้เจ็ดสิบตันหน่อยๆพื้นที่เมื่อเมื่อไม่ถึงที่ผ่านมาเนี่ยนะ
เจ็ดสิบตันหน่อยๆก็นั่นแหละตรงตรงที่เราตอนที่เราไปทำลากตอนนี้ผมปลูกอ้อยแทน
ปลูกอ้อยแทนครับ
ครับ ก็ก็อย่างที่อย่างที่บอกพี่น้องแหละว่าคือเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันมันต้องเรียนรู้ถอดบทเรียนของพอดอ
อ๋อ ครับ
ว่าเขาไปช่วยส่งเสริมเรื่องดินเรื่องผลผลิตยังไง
ครับ
ถ้าอยากได้ผลผลิตเป็นแบบว่าพารวยก็ต้องใช้พอดอสิบสามเป็นองค์หนัก
พอรสิบสามไมโครไลซ่าพารวยครับอาจารย์
ครับ พารวย อันนี้ก็เจอไมโครเบซ่าไปแล้วจะพาไปถึงตลาดแล้วจะเป็นยังไง
<laughs> มาดูว่าไมโครไลซ่าทำงานแล้ว
ครับทำงานแล้วเป็นยังไง
ผลผลิตจะเป็นยังไงโอ้ขึ้นไหวไหมเนี่ยเอิร์ธ
อ่ะ
โอ้พี่น้องดู สองคนไม่ขึ้นนะครับ
หนึ่งสอง
ฮึบ โอ้
<laughs>
ฮึบ
อืม
เออนี่
อุ้ยตายแล้ว
เหลือนิดนึงนิดนึง
แต่แรง
อาจารย์มันทำไมมันหัวใหญ่จังอาจารย์
คือก็อย่างผมผมเคยพูดเสมอว่าไมโครไลซ่ามันทำอะไร พารวย <laughs> จะรวยจะเอาหัวเท่านี้ไปตลาดมันจะพารวยได้ไหม
พารวยครับอาจารย์ ไม่ครับผม
เออมันก็ต้องมีรุ่นแข้งรุ่นขาแหละ
ครับ แล้วดินอาจารย์ดินมีส่วนส่วนประกอบไหมอาจารย์
ก็ผมบอกว่าดินในโลกนี้ถ้าจะไปเอาดินเป็นตัวตั้งพระแม่ธรณีท่านอยู่ในโลกมาก่อนเรา
ครับ
ถ้าจะบอกว่าไม่ดีก็คงไม่ใช่
อื
ดินทุกส่วนก็เหมือนกันทั้งโลก
ม ครับ
ทุกคนก็ใช้ยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าใช้เคมีมาเหมือนกัน
ครับ
แต่ตอนนี้ทุกคนไม่ใช้จุลินทรีย์เหมือนกันแค่นั้นเอง
นี่
เออ
ขึ้นไหมเอิร์ธ เอ้ยใกล้แล้ว
เอา
โอ้โห อาจารย์ถ้าเกิดพี่น้องเขามารับจ้างขุดมัน <laughs> เดี๋ยว เอิร์ธจะเอาไหม เอิร์ธ มารับจ้างขุดมันเอาไหม
ทุกวัน ถ้ามันหัวใหญ่ก็เอาครับ
โอ้เหรอ
<laughs> คือตอนนี้ก็แปลงนี้นี่น่าจะครบเดือนแล้วนี่คนผู้รับเหมายังไม่ได้ไม่เข้ามาอีกอยู่นี่
ครับ อื
เออก็ก็อย่างที่ว่านะบางทีเขาเอาออกไปตลาดลำบาก
ม ครับ
แต่ว่าเรื่องผลผลิตไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขามาเหมาเราเขาเหมาเป็นตันเนาะ
ครับอาจารย์
อ่าไร่ละเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจว่าตันเท่าไหร่เดี๋ยวนี้เพราะว่าก็ได้คุยกับทางนั้นแล้วว่าให้น้องๆก็คุยกัน
ครับ
ก็อย่างบอกว่าคือก็อยู่ที่ผู้รับเหมา คือบางทีต้นมันใหญ่
อืม
มีดขนาดนี้เนี่ยตัดต้นมันผมเนี่ย ไม่เกินสิบร่องอ่ะผมคิดว่าได้เปลี่ยนมีด
ครับ
เพราะว่ามีดมันมันมันบางแต่ว่าเขาใช้มีดหนักเขาก็ไหวไม่ไหวเหมือนกัน ก็
นี่ขนาดเง่าเดียวนะอาจารย์ ดูดิ
เกิดมาทางนี้ลูกหันมาทางอาจารย์อ่ะอืม
เออ โอ้โหไม่ขยับเลยอาจารย์ฝั่งนี้ เออนาน ทำไงล่ะทีนี้เรา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเสาะลง
เดี๋ยวค่อยๆซ้อ
ค่อยๆเสาะเสาะดินก่อนไหมลูก
นี่พี่น้องดูนะครับ ถ้าเราเข้าใจพืชรู้เข้าใจกระบวนการของจุลินทรีย์นะครับเนี่ยพี่น้องส่งผลแบบนี้แหละครับ
ครับ
อันนี้เป็นมันมันท่อนแรกใช่ไหมอาจารย์
มันท่อนแรก
มันท่อนแรกนะครับ
แต่เนื่องจากว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันท่อนแรกทุกต้นมันจะมันมันจะเหมือนกัน
ครับ
แต่เนื่องจากว่าตอนที่ปลูกเนี่ยมันเป็นการแนวทางศึกษาให้มีทั้งท่อนหนึ่งท่อนสองท่อนสาม
ครับ
เราก็จะไล่มันท่อนแรกว่าในท่อนแรกนะท่อนแรกนะท่อนแรกเห็นไหม
ครับ
มันจะมีกี่ต้นกี่ต้นตอนนี้เราก็จะมาไล่ไล่ท่อนที่สองท่อนที่สองเห็นไหมแล้วก็มีอันนี้มันจะปลูกอยู่สามท่อน
ครับ ครับ
ในแปลงนี้ แต่น้ำหนักมันไม่เหมือนกันหรอกครับ อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ ถ้ามาทางเอิร์ธเนี่ยผมว่าจะมันขึ้นกันนะ ให้เอาแสลงมาทางอาจารย์อาจารย์จะลองงัดตรงนี้ดู
ทีนี้อาจารย์ลงไปช่วยนะครับพี่น้อง อันนี้เพื่อที่จะให้พี่น้องได้ศึกษาเรียนรู้นะครับ
ทำมากไม่ได้
ว่าถ้าเกิดเราทำการเกษตรด้วยความเข้าใจกระบวนการของทั้ง สิบห้า พอดเนี่ยครับ เขาจะส่งเสริม พืชแต่ละชนิดเนี่ย ให้ได้ผลผลิต สองถึงสาม เท่าตัวอย่างไรนะครับ แต่ละพอดอย่างที่อาจารย์ก็ร้อยเรียงให้พี่น้องได้ ได้รู้นะครับ อาจจะไม่รู้เยอะไม่รู้ลึกเนาะอาจารย์
เอาเอาเป็นบางส่วนไป
เอาเป็นบางส่วน แต่ให้มันตอบสนองผลผลิตพี่น้องก็ถือว่า
เราเราเน้นผลผลิตไปตลาด
ครับผม ก็ถือว่าพี่น้องเข้าใจแล้วแหละนะครับ
ครับ
นี่เง่าเดียวเนี่ยพี่น้อง มาทายกันที่ว่า จะกี่กิโล
อันนี้มันท่อนแรกนะ
มันท่อนแรกนะอาจารย์
ครับ คือมันท่อนหนึ่งท่อนสองทั้งสามอาจารย์เคยย้ำเสมอว่าน้ำหนักมันไม่เท่ากัน
ครับ
ครับไม่ใช่ว่าจะเอาเป็นองค์รวมทั้งหมดไม่ใช่
ครับ
คือถ้าเราอยากได้เป็นแบบนี้ทั้งทุกต้นเราก็ต้องเอามันท่อนแรกปลูก
ครับ มันท่อนแรกก็คือท่อนที่เกิดจาก
นี่นี่
จากโคนเนี่ยพี่น้องนี่เนี่ย
นี่จากนี้มานี่
ครับผม
ทางนี้ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอ้โหยังไม่ขยับเลยพี่น้องนี่กระดาวดินออกหมอยุทธยังไม่ได้ช่วยอาจารย์เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผม เออหรือจะเอาอย่างนี้เออทั้งนั้นทั้งคือคือคือ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ช่วย หนึ่งสอง
โอเค
เออ
โอ้โหเดี๋ยวหัวขาดด้วยนะพี่น้องดู
เอาขาดก็ช่างมันเถอะ อ่ะ เอาขึ้นแล้วก็จะเอาไปจังใดบัดนี้
เดี๋ยว <laughs> ว่าจะ โอ้โหนี่ อาจารย์มันขาดนะหัวขาดเยอะเลยนะอาจารย์
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาต่อเอาแล้วค่อยไปขึ้นนั่งเอาไปขึ้นตาช่าง
ครับ
หาหาหัวลูก
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เอิร์ธหาหัวก่อนว่ามันขาดตรงไหนมั่ง เอามา
นี่ขนาดหัวขาดนะครับ
เอาไปประดิษฐ์ประต่อทางทางตีนเอิร์ธนะไม่ใช่ลูก ต้องเอาดินออกไหม
ยังเหลืออีก เหลือยังเหลืออีกเป็นครึ่งนะพี่น้องอยู่ใต้ดินเนี่ย หรือเราจะเอาแค่นี้อาจารย์
ไปเอาเอาขึ้นให้เอาเอาเอาไปไปให้หมดเลย
อืม
มันเหลือไม่เยอะหรอก
อ๋อนี่
โอเค
นี่ครับ
ตรงนี้อีกไหม
บ่าวยุทธดูลักษณะดินแล้วเนี่ยดินแถวนี้เนี่ยน่าจะเป็นดิน
ดินถม
ดินถมนะอาจารย์เนาะ
ดินเอาดินมาถมพื้นที่
ดินถมนะครับแต่ถ้าพูดถึงถ้าเกิดว่าเราไม่มีการ
หมดยัง
เตรียมอาหารให้นี่
จะไปกินอะไร
พี่น้องดูซิว่าจะเป็นอย่างไร
เอา
เอาเอาเท่าที่ได้
เอาเท่าที่ได้
เอาเท่าที่ได้นะครับ เป็นไงเอิร์ธ
<laughs>
เอิร์ธบอก สบาย
อ่ะลองเอาตาชั่งมาดู
มา
เดี๋ยวไปยกตาชั่งมาดู เอาวางตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเอาตาชั่งมาวางตรงนี้เลย เดี๋ยวค่อยไปไล่ไล่เรียงใหม่
อ่าพี่น้องเรามาดูกันนะว่า
เงาเดียวพอไหม น้องยังไม่ไหว ผมก็ไม่ไหว ว่าจะเอาสักสองเงางอนเท่าที่หนึ่งนะมันมีมันมีท่อนที่หนึ่งอยู่นู่น
เอา เงาเดียวก็พออาจารย์
ท่อนที่หนึ่งอยู่นู่น
ครับ
อันนี้มันท่อนสอง
ครับ
อันนี้ก็อันนี้อันนี้สามอันนี้สอง
ครับ
อันนี้สาม อันนี้สอง หนึ่งหนึ่งนี่หนึ่งนั่น หนึ่งนั่นหนึ่งอยู่นู่น
สังเกตยังไงอาจารย์
มันจะกินหัวสะดือมันหมดนี่
กินหัวสะดือมันหมด
อ่ะมาดูตรงนี้ก็ได้
ไหน
เนี่ย สะดือตรงนี้มันจะกินหมดนี่
อ๋อ
อ่านี่
ครับ นี่คือท่อนที่หนึ่ง
ถ้า ท่อนที่หนึ่งอันนี้ท่อนที่สามมันจะเหลือโผล่
สามแล้วกันเลยแบบนี้อ๋อนี่เป็นโผล่
อ่า ครับ สะดือสะดือสองสะดือสองมันจะเหลือประมาณนี้
อันนี้ อันนี้สองอาจารย์
นี่สองสองมันจะเหลือจุดๆหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวกระติดกระติดเออ
อ๋อนี่สองแบบนี้ครับ
อันนี้ก็สาม
สามจะเหลือเยอะหน่อย
เหลือเยอะหน่อยอันนี้สอง
ครับ
ถ้าหนึ่งจะเป็นแบบนี้เลยนี่
เดี๋ยวพี่น้องมาดูหนึ่งกัน
มันจะกินตัวเองมันจนหายเกลี้ยงตึ๊บของมันเองอย่างนี้
อ๋อเขาจะกินของเขาเอง
เขาจะกินจนจนหัวของเขากายของเขาเป็นสะดือจนจะไม่มีนี่
นี่ครับไม่มีไม่เหลือเลย
มันจะแต่ตัวนี้มันมันเป็นมันหัวแตกอย่างงู้นหนึ่งอย่างนั้น
ครับ
ครับ
โอ้นุ่น
แล้วก็หนึ่งนู่นเห็นไหมผม
เริ่มสังเกตรู้แล้วอาจารย์
ครับมันกินถ้าสะดือหายก็แสดงว่าหนึ่ง
ครับ
เอาเลยลูก มามาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น
อ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเรามาทายกันว่า
มาลุ้นมาลุ้นเออ
มันสำปะหลัง
ท่อน ท่อนที่หนึ่ง
ฟ้าประทานพันฟ้าประทานท่อนที่หนึ่ง
ท่อน ท่อนที่หนึ่ง
ดูน้ำหนักเอิร์ธไหวไหมเดี๋ยวเดี๋ยว เอิร์ธไหวไหม
<laughs>
ว่ากี่กี่กิโล พี่น้องทายกันเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเพิ่งเอาใส่ลูกเอามาไล่มาไล่ลากก่อนลากมันโดนดิน
บ่าวยุทธยังไม่ให้พี่น้องเห็นนะครับจะมาดูกันว่า จะกี่กิโลกัน ครับ อันนี้ยังออกไม่หมดนะพี่น้องเห็นไหมท่อนข้างล่างที่มันขาดเนี่ย เราเอาเท่าที่ได้นะครับ
อ่ะ
มาดูกัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเยี่ยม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 
เยี่ยมเยี่ยม
ฮะ
เดี๋ยว
ยี่สิบเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยังไม่เลย
ฮะ
ยี่สิบเจ็ดโล
คืออะไรยี่สิบเจ็ดคืออะไร
ยี่สิบเจ็ดโลกว่า ยี่สิบเจ็ดโลยี่สิบแปดโลแหละ
ยี่สิบแปดโล
เกือบครึ่งเจ็ด
อ่ะดูดิ
ดูดูด้วยพี่น้องมันคืออะไรครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์
ก็มันตอนนี้ครบครบปีพอดีเนาะครบปีพอดี
ครับ
ครบปีพอดี ก็วันนี้มันขุดมาได้เง่าเดียวนะเพราะคนขุดที่ตายก่อน <laughs> ร้อนแดด
โอ้ เงาเดียวพี่น้อง ยี่สิบเจ็ดโล
แต่ว่าทุกทุกทุกเง่าที่เป็นท่อนที่หนึ่งนะอันนี้ท่อนที่หนึ่งท่อนที่หนึ่งก็จะได้ใกล้เคียงกันยี่สิบกิโลหมดแล้วก็มีท่อนที่สองมันก็ตกลงมาท่อนที่สามมันก็ตกลงมาท่อนที่สี่ก็ตกมาแต่เนื่องจากว่ามันตัวนี้มันเป็นมันฟ้าประทาน
ครับอาจารย์ ครับ ครับ
ที่อาจารย์ปลูกอ่าจะใช้จะคือเอาท่อนพันธุ์มาแบ่งโซนเป็นสามส่วน
ครับ
แล้วก็มีส่วนสุดท้ายที่อยู่มันสามสี่ร่องนี้เป็นท่อนที่สี่
ครับ
น้ำหนักไม่เหมือนกันทุกท่อนหรอกครับเพราะอาจารย์ชี้ให้ดูอยู่แล้ว
ครับอาจารย์
ท่อนที่หนึ่งมันก็จะมาใกล้เคียงกันหมดทุกท่อนเพราะว่าแต่ละต้นของท่อนที่หนึ่งจะเหมือนกันหมดจะปลูกตรงไหนก็เหมือนกันหมด
ครับ
ท่อนที่สองจะปลูกตรงไหนก็เหมือนกันหมด
ครับ
ท่อนที่สามจะปลูกตรงไหนก็เหมือนกันหมด
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเวลาอาจารย์ปลูกอาจารย์ก็เลยจะให้เป็นองค์รวมว่านี่นะถ้าเราทำอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเราทำอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้
ครับผม
เพื่อให้เป็นแนวทางศึกษาในการปลูกมันสำปะหลังเพราะอาจารย์ทำงานวิจัยเรื่องปลูกมันสำปะหลังอย่างแปลงนี้ก็เป็นแปลงมันสำปะหลังที่อาจารย์บอกว่า
ครับ
เราทำยังไงให้อยู่แค่ไร่ละสิบตันกว่าๆไม่ต้องไปปลูกเกินบ้านเกินเมืองหรอกครับ
ครับอาจารย์ ครับ
เราเอาแค่นี้เราก็อยู่กันได้ในส่วนของเกษตรกร
ครับอาจารย์
คือแต่ถ้าจะไปปลูกไร่ละสองสามตันผมก็ไม่แนะนำ
ครับ
แต่จากที่จริงชาวบ้านเวลาปลูกเขาจะปลูกหลายท่อนแต่เขาไม่ค่อยคัดแยกสายพันธุ์ออกครับ
ครับ อาจารย์ งั้นทบทวนอาจารย์อาจารย์ทบทวนให้หน่อยว่าการปลูกท่อนพันธุ์ที่หนึ่งท่อนพันธุ์ที่สองท่อนพันธุ์ที่สามเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงทำไมมันถึงได้ส่งผลถึง
สองท่อนพันธุ์ กับการผลผลิต
ผลผลิต
กับเนี่ยอย่างท่อนที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะเอาช่วงแรกเนี่ย
ครับ
ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซนเนี่ยช่วงนี้ช่วงนี้จากโคนมาถึงเนี่ย
ครับอาจารย์
นี่คือท่อนที่หนึ่งท่อนที่สองเราจะต่อจากนี้มา
ครับ อ๋อ
ท่อนที่สามเราก็ต่อจากนี้มา
ครับ
ท่อนที่สี่เราก็ต่อจากนี้มา
ครับผม
เห็นไหมพอเราได้อย่างนี้ปุ๊บพอมันมาลงดินปุ๊บเนี่ยท่อนที่หนึ่งถ้าสมมติเราปลูกแปลงเดียวหมดเนี่ย
ครับ
มันยกขึ้นมายี่สิบมันก็จะยี่สิบทั้งแปลงนั่นแหละ
อ๋อ
มันยกมาสิบห้ามันก็สิบห้าทั้งแปลงนั่นแหละ
ทำไมเป็นอย่างนั้นอาจารย์
เพราะช่วงอายุตรงนี้เนี่ยมันมีธาตุอาหารคงค้างเพียงพอ
อ๋อ จากช่วงไหนอาจารย์
เนี่ยจากช่วงโคนมาเนี่ย
เริ่มต้นเลยนะครับ
พอมันมีเพียงพอปุ๊บมันก็ไปส่งเสริมในเรื่องการเบายุทธลองคิดว่ามันมีหัวสอยไหมมันมีมันมีรากรากรากที่ไม่เป็นหัวไหมท่อนที่หนึ่ง
ครับ น้อยมากเลยอาจารย์แทบไม่มีเลย
มันไม่มีครับมันไม่มีหรอกครับ
ไม่มีเลยครับ
ทุกรากมันจะกลายเป็นหัวได้หมดแต่ท่อนที่สองมันจะมีรากบางรากที่ไม่เป็นหัว
อ๋อ ครับ
ท่อนที่สามมันก็มีรากเยอะขึ้นที่ไม่เป็นหัว
ครับ
มันจะเป็นลักษณะนี้
ครับ
นี่นี่คือเทคนิคในการปลูกมันสำปะหลัง
ครับ
ที่อาจารย์เคยย้ำเสมอว่าทำไมอาจารย์เน้นมันท่อนที่หนึ่ง
ครับ
ถ้ามันท่อนที่สองปุ๊บเราอยากได้น้ำหนักลดเพราะว่าพวกนี้มันกลายเป็นหัวไม่ได้
ครับ
เพราะว่าพวกโบรอนที่จะส่งเสริมให้กลายเป็นหัวต่อนะมันไม่เพียงพอ
ครับ
มันจะเพียงพอเฉพาะท่อนที่หนึ่งเท่านั้นแหละนอกนั้นมันจะไม่เพียงพอ
อ๋อครับผม
นั่นแหละดังนั้นปีนี้มันมันไม่ค่อยชูโรงคนก็เลยปลูกมันน้อยไปหน่อย
ครับ
<laughs> อาจารย์แต่ว่าอาจารย์ก็มีแปลงทดลองให้อยู่
ครับ
ครับจ้าตัวมันฟ้าประทานเราออกไปแล้วอาจารย์ก็ยังจะต้องปลูกฟ้าประทานให้เป็นแนวทางการศึกษา
ครับ
ว่าเรามาปลูกยังไงเราจะทำผลผลิตได้สองถึงสามเท่าตัว
ครับผม
ถ้าอย่างนี้คิดว่าสองถึงสามเท่าตัวได้ไหมล่ะปกติเราปลูกประมาณสามตัน
ได้ครับอาจารย์ ครับ
สามถึงห้าตัน
ครับ
อาจารย์มีอย่างน้อยๆถ้ารุ่นนี้ถ้าปลูกท่อนแรกอย่างเดียวก็ยี่สิบกว่ากิโลอาจารย์ปลูกแค่พันสอง
ครับ ครับ
ถ้ามันได้ครบเซตตามที่อาจารย์แจ้งมันก็หน่วยแล้วมันก็เกือบยี่สิบนั่นแหละแต่อาจารย์ไม่ได้อยากถึงขนาดนั้นหรอกครับอาจารย์เน้นแค่สิบกว่าตัน
ครับ ครับผม
เพราะว่าให้พี่น้องได้เรียนรู้ไปด้วยกันได้อันนี้ครบไม่ครบปีดีนะถ้าวันที่ยี่สิบห้าเมษายนถึงจะครบปีวันนี้วันที่สิบเก้าเออยี่สิบ
ครับ ยี่สิบครับอาจารย์
ครับยี่สิบเมษายนก็เหลืออีกตั้งสี่ห้าวัน
ครับผม
ใช่ไหมแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเราก็ถือว่าอยู่ในกรอบของมันแล้ว
ครับผม
ครับอันนี้ ก็ก็เอาเป็นแนวทางศึกษา
เป็นแนวทางครับอาจารย์
ครับเพราะว่าบางวันมันมันมีราคาเกษตรกรก็ขยับมาทางมัน
ครับ
บางปีอ้อยมีราคาก็ขยับไปทางอ้อยก็เอาทุกพืช
ครับผม
เนี่ยอยู่นี่ก็อาจจะดีหน่อยก็คืออยู่ในศูนย์วิสาหกิจชุมชนดินน้ำลมไฟสะอาดลพบุรี
ครับ
ก็คือเป็นศูนย์วิสาหกิจที่ทุกคนก็มาเรียนรู้ที่นี่แหละครับเพราะว่าบางทีผมอยู่เขาก็นัดกันมาวันนี้ก็
ครับอาจารย์
นายกเทศมนตรีก็น่าจะเข้ามาเร็วๆนี้แล้วก็ทาง
ครับ
อ่าหน่วยงานของอ่าอ่าของ อะไรนะด่านขุนทด
ครับ
แล้วก็พี่น้องจากนครสวรรค์
ครับ
คือบางต้องโทรคุยกับอาจารย์ก่อนว่าอาจารย์อยู่ไหน
ครับ <chuckles> ก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้
เพราะ ก็คือมาศึกษาเรียนรู้เพราะอยู่นี่ก็มีอินทรีย์วัตถุมีสารปรับปรุงดินสารพัดต่างๆนานาให้เรียนรู้ไปด้วยกัน
ครับ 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 แต่ถ้าเกิดพี่น้อง
ว่าจะใช้อะไร
พี่น้องเรียนรู้มาเรียนรู้ไม่ได้ เดินทางมาไม่ได้ก็ดูที่
ครับ จาก YouTube
YouTube นะอาจารย์
เกษตรกล้วยๆแล้วก็บ่าวยุทธพาจวดเพราะว่าอาจารย์มีสองช่องในการสื่อ
ครับผม ครับผม
อ่าบ่าวยุทธพาจวดก็จะสื่อค่อนข้างที่หนักหน่อยเพราะว่าทางบ่าวยุทธเนี่ยอาจารย์จะพาไปถึงที่
ครับ ครับผม
ถึงไร่ถึงนาถึงสวนกับจะทุกที่แหละไม่มีไม่มีโอกาสพลาดอ่าเกษตรกล้วยๆนี่จะอยู่แปลงทดลอง
ครับผม ครับผม
อ่าบางช่วงก็อาจได้ไปบางช่วงก็อาจไม่ได้ไปแต่ก็มีก็มีรายการให้ดูอยู่เพราะว่าก็มีการส่งเครื่องให้ให้ดูอยู่
ครับ ครับผม
เพราะว่าทางเกษตรกล้วยๆจะเป็นแปลงทดลองเรื่องแตงเรื่องอะไรต่างๆส่วนมากจะอยู่ในในแปลงเพราะว่าทางนั้นจะให้
ครับ
เกษตรกรต่างประเทศอ่ะ
ครับ
ฝรั่งจากที่ไหนเดนมาร์ก
แดนเยอรมัน
เออเยอรมันแล้วก็
สวีเดน
เออจะมีเดน <laughs> มาดูงานเออแล้วก็ตอนนั้นก็มีที่ไหนอเมริกาใช่ไหม
ครับผม มาดูงาน <laughs> ครับอาจารย์
เออมาดูงาน
ครับ
คือคือฝรั่งเขาชอบแนวทางของของโครงสร้างที่อาจารย์ส่งเสริมให้ไม่ว่าจะเป็นเคมีอินทรีย์สารปรับปรุงดินทุกอย่างแล้วเอามารวมประยุกต์ด้วยพอดอเขาชอบลักษณะนี้เพราะว่าเราทำทุกอย่างให้มันมีความบริสุทธิ์โดยผ่านกระบวนการในการย่อยสลายของพอดออยู่ที่ไหนล่ะพอดอ
ใช่ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับผม อยู่ที่กรมพัฒนาที่ดินครับผม
เออ ก็ทางหน่วยงานของข้าราชการไม่ว่าจะเป็นทางกรมพัฒนาที่ดินก็พาเจ้าหน้าที่เคยมา เอามาถอดบทเรียน
ใช่ครับอาจารย์
มานั่งกองเงินเดินกันอยู่นี่แหละครับ <laughs> ที่ฝุ่นไงง่องอยู่นี่แหละ
ครับ ครับ <chuckles> ในเรื่องของการปลูกมันต่างๆพี่น้องสามารถย้อนกลับไปชมคลิปแรกๆที่อาจารย์ทำไว้ให้ได้นะครับผม
ครับ ได้ครับตรงนั้นได้ครับก็ถ้าติดขัดตรงไหนก็โทรเรื่องปรึกษาเรื่องโรคเรื่องภัยเรื่องอ่าส่งเสริมอะไรต่างๆก็โทรหาอาจารย์
ครับ ครับเบอร์ครับอาจารย์
ครับ ศูนย์ แปด สาม เก้า สาม แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ส่วนเรื่องกองอ้อยอยู่นี่
ครับผม ครับ
โทรหาบ่าวยุทธได้เลยไม่ต้องมาหาอาจารย์นะ
ครับอาจารย์
<laughs> นี่แหละกองอ้อยทุกอย่างอยู่นี่เออบายุทธสีนี่มันคือหยังสีนี่คือหยังโทรหาบ่าวยุทธได้เลยบ่าวยุทธเบอร์อะไร
ครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด เจ็ด สาม แปด สามเก้า
เออแบ่งหน้าที่กันทำ
ครับอาจารย์ ครับผม
เออเรื่องโรคเรื่องภัยก็มาถามอาจารย์เรื่องกองอ้อยเต็มเต็มอยู่นี่ก็โทรหาบ่าวยุทธเด้อเออนั่นแหละ
ครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมนะครับ ผมที่ให้ข้อมูลนะผม ลาไปก่อนครับอาจารย์
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ